บายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนทั้งไทยแล้วก็ทั้งในประเทศต่างประเทศทั่วโลก ทั้งไทยทั้งลาวทั้งทุกโลกเลยเนาะ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็อยู่กับนาพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย นาพ่อใหญ่ผายเนาะ พ่อน้องแทนตอนนี้คาดนาอยู่พี่น้อง ครอบครัวลูกหกมาคาดนาดำนารับจ้างของพ่อใหญ่ผายพี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นบ่มีน้ำเด้ น้ำหมด ก็เลยมาหาเงินไปซื้อสายยาง มารับจ้างหาเงินไปซื้อสายยาง สิได้จูบน้ำ อันนี้สายยางบ่พอพี่น้อง หนองกับนามันไกลกันแฮงเนาะ สายยางบ่พอ ก็เลยต้องมาหารับจ้างเอาพี่น้อง ไปซื้อสายยาง แข็งบ่แน่น เหยียบเบิ่งดู มันแข็งอยู่บ่ คนงานยังบ่เห็นมาเลยพี่น้องเอ้ย แบบว่าผู้มาดำนั่นนะ โดย จัดไป จัดไป มันก็มาแต่ครอบครัวลูกหกพี่น้อง แต่คนนั้นซุมอื่นน่ะยังบ่เห็นเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมง 6 โมงปลายๆแล้วแหละพี่น้อง 6 โมงครึ่ง แต่แถวนี้เขาเจ้ายังบ่ทันแล้วหลายเด้อ เหลียวไปทางนั้นก็ยังดำอยู่พุ้น ทางพุ้น สี่ห้าหม่องพุ้น ยังดำอยู่ คันทางเฮามันยังเหลือแล้วหลายคนอีหลีทางเฮา แต่ภาคห้วยมานี่ถือว่ายังหลายเจ้าอยู่ อันนี้คือบรรยากาศดำนา ไถนาคาดนาอีหลีพี่น้อง เพราะว่าฝนตก คันแดดๆแล้วมันบ่คือ แต่อันนี้คือขนาด โอ้ย บรรยากาศดีคักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีอีหลี เป็นตาแข็งเนาะ เหลียวเบิ่งก็ได้ แข็งบ่ แข็งบ่ โอ้ แข็งพี่น้อง ขนาดน้ำบ่มเนาะ สังเกตเบิ่งเวลาคาดมันบ่อยากไป มันบ่อยากลง ไฮ่นี่สงสัยจูบน้ำไฮ่ใหญ่ใส่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ามันมีน้ำโดยเฉพาะดอกเนาะ ซั่นมันบ่แข็งปานนี้ดอก ต้องสงสัยจูบน้ำไฮ่ใหญ่ใส่แล้ว มันละต่างกันบ่ เออ น้อยกว่าอีก กล้าในเฮือนเด่นมันก็ยังใหญ่กว่านี้แน่เนาะ มันยังยาวแน่เนาะ อันนี้น่ะได้หยิบเอา คันหม่องน้ำนะบ่ได้ตัดหางซ้ำ โอ้ สงสัยได้จูบน้ำใส่อีหลีพี่น้อง แข็ง นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตคนบ้านเฮาเนาะ พ่อแม่พาเฮ็ดพาสร้าง อาชีพที่พ่อแม่พาเฮ็ดก็คือทำนาเนาะ อาชีพหลักเลย ทำนา คราวแต่พ่อแม่แฮ่งกะเต็กเอาควายเนาะ เอางัวเอาควายไถ คราวนี้ยังไคแน่ คู่มื้อนี้ยังมีว่าควายเหล็ก ควายเหล็กนี่อยากเอาไปหม่องใด อยากไวอยากซ้าส่ำใดก็ตามใจเจ้าของ แต่ว่ามันก็สิเมื่อย แต่ก็ไคแน่เนาะ อันคันเอาควายโตจริงผัดสงสารมัน อันนี้ตามใจเจ้าของเลย แล้วก็ไวพร้อมพี่น้อง เพิ่นมาหมดครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ย ครอบครัวลูกหก ปะเถียงไว้ให้ปู่เบิ่ง งัวควายก็ได้ ทั้งงัวทั้งควายทั้งแบ้ ให้ปู่เบิ่ง ให้พ่อของพ่อน้องแคนเบิ่งให้เพิ่นว่า ปู่ออกมานา ลูกหลานมารับจ้างหาเงินเนาะ พอได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัวเฮือนซาน พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย หยังขาวๆ บ่ เขาละว่าเห็ดปวก ตาเล็งหาแต่เห็ดปวก ฝนก็ตกมาปอยๆ ให้กำลังใจดีคักพี่น้องเอ้ย เย็นสบายเลย คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่กับเขยหล่าน้องสาวหล่า สบายดี